สวัสดีค่ะ พบกับ Mednoonreview ตอนนี้นะคะนุ่นคลิปที่แล้วนะคะ นุ่นมารีวิวกล่องสุ่มเนาะนี้นุ่นมารีวิวขนมบราวนี่นั่นเองค่ะแต่ไม่ใช่มีขนมบราวนี่อย่างเดียวนะคะยังมีอีกสองอย่างด้วยนะเดี๋ยวเราเรามาชิมกันดูเนาะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะชิมเออนี่ก่อนละกันนี่คืออันนี้คุกกี้นะคะเป็นเป็นกระป๋องแบบนี้เนาะเป็นอย่างนี้เห็นปะนี่คุกกี้นะคะอ่าชิมกันนี่เล็กๆอย่างนี้อืมอร่อยค่ะกินเพลินดีนะคุกกี้ซีเรียลสามารถใส่กับนมอย่างนี้ได้แล้วก็กินได้นะคะต่อไปอันที่สองนี่เป็นคุกกี้เป็นสับปะรดค่ะผมแกะให้ดูเนาะแกะยากนะอ่ะโอเคโอ้ชิ้นใหญ่มากชิ้นใหญ่มากเลยดูดินี่นี่เห็นหรือเปล่าชิ้นใหญ่มากเลยอืมหอมด้วยลองแบะไส้ดูเนาะนี่เป็นไส้สับปะรดเป็นพายสับปะรดนะคะเห็นเปล่านี่ชิมกันดูอืมอืมหวานอมเปรี้ยวสับปะรดนั่นเองเนาะหวานอมเปรี้ยวสับปะรดนั่นเองนะคะอืมเหมือนเขาใส่ถั่วแดงด้วยเนาะต่อไปนะคะต่อไปนี่จะเป็นฟัดบราวนี่ค่ะอืมเนาะข้างในเป็นยังไง โอ้ ข้างในเป็นแบบนี้ เห็นปะ ข้างในเป็นอย่างนี้ เป็นคะรสนะคะ มีช็อกโกแลต กับชาเขียวมัทฉะค่ะ อ่า นี่เขามี เนี่ย มีเขียนไว้ด้วยเนาะว่า เมื่อได้รับขนมแล้วควรแช่เย็นก่อนทานเพื่อเพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้น มีสามแบบนะคะ มี แบบที่หนึ่งแช่เย็น แบบที่สอง วิธีการเก็บรักษาเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นำออกจากตู้เย็นแล้วทิ้งไว้สักพัก เนื้อบราวนี่จะมีความฉ่ำ แบบที่สามนี่อุ่นร้อนๆด้วยไมโครเวฟได้นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนาะ แช่เย็นเนี่ยจะอยู่ได้ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ถ้าแช่ฟิตนี่อยู่ได้หนึ่งเดือนเลย โอ้ ได้อยู่นานเหมือนกันนะเนี่ย อยู่นานมากเลยอะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าเนาะ อ่า อันนี้เป็น อุ๊ย เป็นช็อกโกแลต อ่า มาเลย เป็นช็อกโกแลตนะคะ นี่ มาชิมกันเลยเนาะ อืม อันนี้บนหน้านี้จะเป็นธัญพืชแล้วก็อัลมอนด์นะ มีอัลมอนด์ด้วย เม็ดนึง แบบอร่อยกรุบกรอบมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ชิม อันนี้รสชาเขียวมัทฉะค่ะ นี่ เรามาชิมกันเลยเนาะ อืม หอม หอมชาเขียวมากเลย อร่อย นี่เป็นธัญพืชจะเมื่อกี้จะมีแต่อัลมอนด์เนาะ อันนี้มีอัลมอนด์แล้วก็มีมะม่วงหิมพานต์นะคะ เห็นปะ อืม อร่อย อยากให้อยากให้อร่อยยิ่งขึ้นเนี่ย หรือว่าอยากให้เป็นแบบนิ่มๆแบบลาวาลาวาลาวาเนี่ย สามารถ เอ่อ อุ่นด้วยไมโครเวฟได้เนาะ นี่ก็แช่เย็นได้ อยู่ได้นานๆ ถ้าใครแบบ อยากกินเก็บไว้ได้นานๆนะคะ อ่ะค่ะ นี่ก็เราชิมกันหมดแล้ว มีฟัดบราวนี่นะคะ คุกกี้ซีเรียล แล้วก็ พายสับปะรดนั่นเองค่ะ ค่ะนี่ก็ ถ้าใครอยากสั่งนะคะอยู่ร้านเออเขาก็ไม่มีหน้าร้านนะคะ คือเขาสั่งรับออเดอร์เป็นออนไลน์เอานะคะ ที่ Facebook Pug UTT ตามนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ